สวัสดียามเช้าวันหยุดที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆนี่ ชงโคสีขาวหรือว่ากาหลงนะครับ โดนฝนมาทั้งคืนนะดอกบางๆเขาก็ ยังสู้ไหวนะ นี่ครับ ใบเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ กีบบางๆ5 กีบ ออกฝักก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีเม็ดข้างในน่าจะขยายพันธุ์ได้นะ นี่ก็มีหลายรุ่นที่ร่วงไปเหี่ยวๆติดอยู่ที่ใบก็มีนะ โอเคครับ สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับเพื่อนๆ